ก่อนอื่นเลยค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยยอดผู้ติดตามทาง IG ขึ้นมารวดเร็วมาก ทะลุ 49 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ จะบอกว่าช่วงสัปดาห์วันเกิดน้องที่ผ่านมาคือน้องฮอตมากนะทุกคน ยอดผู้ติดตามรายวันเนี่ยมันแบบเกือบแสน บางวันทะลุเกินแสน ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยน้องมีผู้ติดตามสูงถึง 49 ล้านคนแล้ว อันนี้เหลืออีกแค่ 1 ล้านคนเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้เฉลิมฉลอง IG น้องที่ 50 ล้านผู้ติดตามกัน แอดเชื่อว่าเร็วๆนี้แน่นอนน้องสามารถทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูสถิติล่าสุดกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะ น้องลิซ่าค่ะยังคงเป็นดาราศิลปินเคป๊อปอันดับที่ 1 ที่มียอดผู้ติดตามทาง IG เนี่ยสูงสุด แล้วก็ยังติดอันดับ 1 ในไทยด้วย แล้วตอนนี้เนี่ยอันดับน้องก็ขยับมาเป็นที่ 7 ของเอเชียแล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยากเห็น Lalisa Manobal ขึ้นอันดับ 1 ของเอเชียให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่เชื่อว่ามีโอกาสและน้องน่าจะทำได้แน่นอน ทางด้านตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลทางด้านดนตรีค่ะ เดือนนี้น้องอยู่อันดับที่ 6 ของโลกนะ แล้วก็ปัจจุบันค่ะยอดฟอลใน IG ของน้องเนี่ยก็อยู่ในลำดับที่ 59 ของโลกนั่นเอง ยังไงแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับตัวเลขสุดปังของน้องลิซ่าด้วยนะ ที่น้องเนี่ยต้องบอกตามตรงนะคะว่ามีคนรักเพิ่มขึ้นทุกๆวันเลย แถมต่อวันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาก็ไม่ธรรมดาด้วยไง ยังขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนอีกต่างหาก ยังไงคลิปนี้นะคะแอดขอนำข่าวดีมาบอกให้ทุกคนรับชมกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ